คิดฮอดบอสแล้วครับคิดฮอดทุกบาทอย่างพี่อาร์มพี่อาร์มเนี่ยวะ พี่อาร์มแหม โพสต์กลุ่มปิดแล้วคุณเร็วเลยนะ โพสต์กลุ่มปิดแล้วคุณเร็วเลยนะ เน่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  คุณนี่เร็วกว่าใครในตัปปตพี คุณนี่เร็วกว่าใครในทัพพี วันนี้แต่งหน้าเตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตนะครับผมก็ เตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็เสร็จงานนี้ก็เดินทางไปที่ จังหวัดยโสธรพรุ่งนี้ก็มีเช้าที่ ศาลยโสพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งก็ เอฟ ซี ก็ถามข่าวถามข่าวกันมาเยอะจริงๆแล้วผมก็ไม่มีอะไรหรอกผมก็เอาตาม เอิญมาอย่างพี่น้องเอาตามเอาตามความเหมาะสมแล้วก็เห็นความเหมาะสมของทาง เอ่อเพิ่นตัดสินแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้ซีเรียสอีหยังพี่น้องเพราะสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่า ความจริงก็คือความจริงเป็นจริงบ่ใต้ อืมถ้าชนะไปฟินคลับสามวันติดเลยพะนะบุย บุย ยังก่อน ถ้ายังก็ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการจะฝืน คืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็น อดีต กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่อ อำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ มีสามทุ่มเครื่องมาให้เหรียญอยู่ถ้าไปเลือกตีสองเครื่องบางทีจะไปโหลดเจ็บปวดแล้วเลือดเหรียญไปโหลดแถมไปโหลดพี่น้อง Good luck Good luck ขอบคุณนะครับพี่น้องข่อยจะบอกมูเจ้าเลยว่า มูเจ้าไม่ต้องคิดอย่างไรเพราะว่า ผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่ยังไม่คิดอย่างไรเลย เออไม่เป็นเรื่องปกติของชีวิตยังมีอีกเยอะ <laughs> ยังมีไม่ต้องเจออีกเยอะชีวิตนี้ เออทันเพลงนี้เหรอว่าเพลงนี้ผมชอบมากรู้ว่าต้องตัดใจทั้งที่แสนจะทรมานเขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็น อดีต ตอกฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่ออำลา เคยบอกแล้วเจ้าอย่าคิดอย่างไร ไอ้ไฟมันนี่ดูเออหันหันหันหนามันนี่ไข้กว่าเมื่อกี้งูเห่งบดีมันเลย ระวังมันล้มล้มแน่ๆเพราะว่าขามันตรุ่น ยกขึ้น แล้วไปพุ่นไปไปศอกพุ่น เออยกขึ้นดีๆผมอยู่งานครับวันนี้ผมขึ้นเวที กินเขาก็ยังรู้สึกเป็นตลอดใช่ไหมนะ รอบอรอหรือเพิ่นได้ลงข้อยให้ขวาพี่น้องข้อเขาเป็นเดี๋ยวเลย โอ้ย เคล็ดลับบรอบอสวยให้บอลงข้อยพี่น้องฟินแลนด์ งงมาก
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ลงคอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มือแรงไปนอนอยู่พุละแถวแถวไกลศาลพุละพี่น้องคำมากก็จะไปขึ้นเครื่องอยู่อุบลเพราะพรุ่งนี้มีงานที่ยโสธรไอ้พรุ่งนี้มีงานที่ชลบุรีร้านม่วนจุ๊บบอกร้านม่วนกุ๊บม่วนจอย แซมมี่เริ่มทำคิวอย่างนั้นได้อยู่นะ
อืม
เริ่มทำได้แล้วแต่ว่าเราอีกนิดนึง
ได้อยู่วันนี้ได้เลย
วันนี้ได้ได้อยู่หรือได้เลยวันนี้ได้
ได้เลย แต่
แต่ผมได้ไหมวันนี้ผมกู้กูไหม
ได้ ได้
ผมเกือบเกือบจะได้ผมให้แปดสิบ เจ็ดสิบห้าพอ วันที่สามมาศรีสะเกษใช่ไหมใช่ครับน่าจะใช่แหละพี่ผมก็ไม่รู้ผมได้แล้ววันผมไปที่ไหนบ้างชีวิตผมก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนั่นแหละว่าใจผมไปที่ไหนบ้าง วันนี้เล่นปักธงชัยอีกแล้วผมมาเล่นอำเภอเดียวหนาวเดือนละครั้ง ตุลาพฤศจิกาธันวามกราเออธันวาไม่ได้มานี่หว่าธันวามาวะ เหมือนไม่มาอยู่นะไอ้ที่กินยำอะไรอย่างทีอ่ะ
โคราชปักธงชัยหรือโคราชโคราชมาทุกเดือน
คือโคราชมาทุกเดือนอ่ะผมมาจังหวัดนครราชสีมาทุกเดือนแล้วจ้างอะไรนักหนาทุกเดือนไม่เบื่อเพื่อนฟินแลนด์หรอผู้ร้ายก็ผู้ร้ายขี้ร้ายก็พอแหง พรุ่งนี้น่ะกี่โมงวะ คุณทนายฟังมากี่โมง เก้า เก้าโมงเช้าไปเข้าไปข้างในบอก
ใช่เข้าเสร็จปุ๊บไม่เกินเที่ยง
คือด่วนเท
พี่โอ๊ยพี่ฟางจองที่ไลฟ์สดเลิศมาก
นางว่าเขาปิดคาเฟ่ให้เราไลฟ์สดแล้วนะพวกเนี้ย
<laughs>
ไม่เบื่อบอสพะนะ ปากธงชัยแล้วผมมาปากธงชัยบ่อยมากผมอยากผมอายอยากมาเลยผมเขินที่จะมานะ ผมเขินที่จะมาตรงนี้ทุกคนรู้ไหม อันนี้ห่อนวันนี้มันคือบ่เป็นแต่บ่ห่อนแท้ โนห่อนหรอก คลิปมี นิ้วมันดีดิ
เอ้า
ไม่ที่เอาดอกห่อนบ่ พูดน้ำกาไหมเลิศเนาะ
อาจจะ
พรีเมียม
ทีมครับ
พรีเมียมการ ห่อนบ่สู
อ๋อ
โอ้ห่อนอยู่
มีน้องสาหร่ายติดขอบปาก
เป็นสลัดเท่าแก่เท่าแก่ใหญ่ เจเปิ้ลปักธงชัยรักบอสวิก พี่น้องเพื่อนพ่อสิปั่นมุ่นข่อยผลละพี่น้องเจ้าเสียบอ มีแต่เพื่อนจะปั่นมุ่นข่อย เพื่อนจะปั่นมอโดยข่อยแล้วเพื่อนหักข่อยหลายเจเปิ้ลเศรษฐีเมืองโคราชอันดับท็อปเมืองโคราชบอกไว้ก่อน ลำดับท็อปเมืองโคราชพืชอันชนะแล้วขายเลยใช่ไหมรออะไรอยู่ล่ะ หิวข้าวเงินก็ต้องใช้ <laughs> ศูนย์ สงสารเด็กๆฮะ สงสารเด็กเห็นอย่าง ผู้อื่นเขาลำบากกว่านี้ เดี๋ยวนี้เขาเกิดว่าเพียบพร้อมแล้วพ่อแม่กับเก่งทั้งสองพ่อกับเก่งแม่กับเก่ง บ่ต้องสงสารลูกข่อยเด้อพ่อแม่เพิ่นเก่ง อีหลีพ่อเพิ่นเก่งแม่เพิ่นเก่งลูกข่อยนะบ่ต้องห่วงพี่น้องใจจะสิห่วง